สวัสดีครับ ตามสัญญานะครับที่ผมแจ้งเอาไว้ ว่าจะมาสอนวิธีการ ตัด Ringtone บน iPhone แล้วให้สามารถใช้งานได้เลย จะทำยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้ทำได้แล้วจริงๆ สิ่งที่จะต้องมีนะครับ อย่างแรกก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GarageBand นะครับจาก Apple ซึ่งตัวเนี้ยถ้า ราคาขายมันจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ หรือว่าถ้าถ้าใครซื้อเครื่องมาใหม่เนี่ย ปกติมันจะให้โหลดฟรี ซึ่ง ผมดูใน Account ผมแล้วมันมีให้โหลด ผมก็เลยดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงไป ไฟล์มันจะขนาดประมาณ หกร้อย กว่าเมกนะครับ แนะนำให้ต่อ Wi-Fi เราก็ค่อยดาวน์โหลดนะ เพราะไม่งั้นมันจะกิน Data ค่อนข้างเยอะ อย่างที่สองนะครับที่จะต้องมีคือเพลงใน Music เพลงเนี่ยจะต้องเป็นเพลงที่ เรา หนึ่งเคย คือถ้าถ้าใครใช้ Apple Music จะจะใช้เพลงจากตัวนั้นไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นเพลงที่เราซื้อแล้วนะครับ ซื้อแล้วจาก iTunes Store ซื้อแล้วจาก iTunes Store หมายความว่า อย่างเช่นเป็นพวกเพลงพวกนี้ครับ ที่เราเคย purchase เอาไว้แล้วนะครับ ซื้อไว้แล้ว หรือใครจะ เพลงที่ซิงค์จาก iTunes จากคอมเราลงมาก็ได้ ถ้ามันมีอยู่ในนั้นอ่ะ เราสามารถลิงก์ได้ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะลอง เอาสักเพลงหนึ่งนะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดเพลงตรงนั้นอ่ะ ลงมาที่เครื่องของเราก่อนนะครับ ดาวน์โหลดมาเก็บก่อน โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดตัวเพลงที่เรา ซื้อเอาไว้จาก iTunes Store แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ เปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GarageBand ขึ้นมานะครับ GarageBand จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผม ลบตัวนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค เปิดมาอย่างนี้เขาจะมีหน้าตาให้เลือกตัวอุปกรณ์ ดนตรีนะครับ เลือกอะไรก็ได้ ผมเลือกเป็นตัวคีย์บอร์ดก็ได้ ครับ จากนั้นรอสักพักนึงเนี่ย เราจะเห็นไอคอนตัวนี้ นะครับ ข้างบนซ้ายเนี่ย ให้แตะหนึ่งที ก็จะเป็นรูปแบบนี้ จากนั้นนะครับ เห็นตัว รูปนี้ไหม บนขวา นะครับ ให้ติ๊กไปตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Music Music ก็เลือกไปที่เพลงที่เราจะดาวน์โหลดมา เอ่อ ที่ดาวน์โหลดลงไว้ในแล้วนะครับ ถ้าเพลงไหนอยู่ใน Apple Music แล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ หรือดาวน์โหลดมาแล้วก็จะใช้ไม่ได้ อย่างที่บอกนะครับ จะต้องเป็นเพลงที่ไม่มี ลิขสิทธิ์หรือการป้องกันเอาไว้ อ่า เมื่อกี้ผม โหลดเพลงไหนเอาไว้ละ เอาเพลงนี้ก็ได้ครับ Scary Monster อืม อันนี้คือเพลงที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับ ก็ กดไป นะครับ ตัวเพลงก็จะถูก import เข้ามาใน ตัว GarageBand นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถแบบ ปรับได้ว่าเราจะเอาท่อนไหนเป็นท่อนไหน เนี่ย สมมุติว่าผมจะเอาจากท่อนนี้ ฟังปุ๊บ อืม ก็จะกะประมาณก็จะอยู่ ช่วงนี้นะครับ ผมก็จะเลื่อนมาอย่างนี้ แล้วก็จะปรับเวลาให้ยาวออกไป ก็เลือกปรับช่วงดูนะครับ ให้ไม่เกิน สี่สิบ วินาทีนะครับ เอาประมาณ สามสิบห้า วิกำลังดี พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ สิ่งต่อไปที่จะต้องทำก็คือกดตัวนี้ เลือกที่ My Song มันก็จะเป็นชื่อเพลงตรงนี้ให้เรากดค้าง แล้วมันจะมีปุ่มแชร์ตรงนี้ครับ เลือกไปที่ Ringtone จากนั้นตั้งชื่อ Ringtone นะครับ ตั้งชื่อ Ringtone ว่า My Ring My Ringtone นะครับ แค่นี้ก็กด Done แล้วก็ Export Export เสร็จไปปุ๊บ มันก็จะบอกว่า เอ้ย Ringtone Export เสร็จเรียบร้อยนะ ไปไหนต่อ แล้วก็บอก ยู เอส อาร์ ไหม หรือไม่ก็กดโอเคไว้ก่อน จากนั้นกลับไปดูที่ Setting นะครับ Setting แล้วก็ไปที่ Sale Sale ครับ เลือกไปที่ Ringtone มันก็จะมี My Ringtone เมื่อกี้ที่เราที่เราใช้เมื่อกี้ แล้วก็ แสดงว่าอันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ใครมีเพลงเยอะก็ตัดไปเยอะได้เลย ถ้าใครไม่มี GarageBand เนี่ย ก็ซื้อก็ได้ครับ สี่จุดเก้าเก้า ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดนะครับ จะมีสักกี่ร้อยกี่ร้อยเพลงพันเพลงทำบน iPhone แล้วก็ใช้บน iPhone ได้เลย ไม่ต้องไปซิงค์คอมให้ยุ่งยากนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ